สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับแหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีครับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการเพิ่มหน้าเอกเอกสารนะครับใน Word นะครับหรือหน้ากระดาษนะครับ มี สอง เทคนิคนะครับในการเพิ่มนะครับผมแล้วก็เป็นเทคนิคง่ายมากนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ทำรายงานนะครับ แล้วก็จะเพิ่มหน้ากระดาษนะครับ แบบรวดเร็วนะครับผมก่อนอื่นก็ให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่ Control นะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็ทำตัว scroll เมาส์นะครับ เลื่อนให้เป็นแบบนี้นะครับ อ่าเนี่ยครับ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือมาตรงนี้ก็ได้ครับ เราสามารถทำให้มีเปอร์เซ็นต์ประมาณ สี่สิบ ฝาประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมกด enter ลงมากดค้างเลยก็ได้ครับ ให้เคอร์เซอร์มาวิ่งลงมา นี่ครับ พอวิ่งปุ๊บเขาก็จะเพิ่มหน้ากระดาษมาใหม่ให้ เห็นไหมครับ นี่เพิ่มมาสี่หน้านะครับ อันนี้คือวิธีแรกนะครับผม วิธีต่อมาครับ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือมาที่ insert นะครับ หรือเป็นภาษาไทยก็คือมาที่แทรกนะครับ แล้วก็มาที่ blank page นะครับ หรือหน้าเปล่ากดได้เลย นี่ครับ นี่คือการเพิ่ม เราอยู่ตรงนี้หน้าแรกเราก็กด blank ปึ๊บเขาก็จะเพิ่มกระดาษมาแผ่นที่สอง หรือมาอยู่ตรงแผ่นที่สี่ก็เพิ่มนะครับ เขาก็มาอยู่แผ่นที่ห้านะครับ นี่คือการแทรกหน้ากระดาษนะครับผม ที่เราจะทำรายงานกันนะครับ อันนี้ก็คือสองวิธีนะครับในการนะครับเพิ่มหน้ากระดาษนะเป็นวิธีง่ายๆครับ เป็นเทคนิคนะครับ ที่ว่าจะเอาไปใช้ในการทำรายงานสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ทำรายงานหลายหน้านะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการเพิ่มนะครับ หน้ากระดาษง่ายๆเลย คุณผู้ชมท่านไหนนะครับ เห็นว่าคลิปวันนี้นะครับ ดูแล้วมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวันหน้านะครับ อยากให้ผมสอนอะไรนะครับ เกี่ยวกับทางด้านไอทีนะคอมพิวเตอร์มือถือต่างๆนะครับ คอมเมนต์บอกไว้เลยเลยนะครับ Facebook หรือพวกโซเชียลนะครับ ที่จะแก้ปัญหาเนาะก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปวันนี้นะครับ สวัสดีครับ